แววาซาบิเกย สวัสดีครับพบกับกาเซียอีกแล้วนะครับ กับ VulinuxTV Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมา cast เกม Lego Football Mania ใช่ป่าวะ พูดผิดป่ะเออช่างมันครับ เราจะมาเล่นให้ดูกันแมตช์หนึ่งนะครับ quick match เอ้ย quick start ไปครับ นี่ครับ Enter ไปครับ Enter กด Enter ไปครับ รอมันโหลดนะครับ รอมันโหลด ไม่นานครับ ไม่นาน ไม่นานครับ ไม่นานจริงๆรอครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ รอเล่นนะครับ รอมันโหลดครับถ้าจะนานมาก เกมนี้ครับเก่ามากครับ เก่ากึก ใครเคยเล่นนะ โอ้โห แม่งสุดยอดเกมโคตรมันเลยครับ เฮ้ยกดผิดครับ กด enter ไหมครับ คือกอครับ เฮ้ย กดทีมเฮียไหมเนี่ย first half ส่งดิ ส่งกด S นะครับ วิ่งไปครับ วิ่งกด A ครับ เฮ้ย ไม่ใช่ครับ เฮ้ย ลืมไปหมดแล้วครับ วิ่งกด shift ครับ วิ่งกด shift shift กด D ยิงครับ ไม่ยังอุ้ย โกเข้าไปแล้วครับ 1-0 นะครับ ง่ายได้ครับ นี่ครับ โอ้โห Enter ไปครับ เพื่อข้าม ดูครับ replay ครับ วิ่งแบบวิ่ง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 แล้ว ชูดเที่ยว go kick off ไปครับ เอาละครับ นี่ครับ ดูลูกนี้ครับ นี่ครับ โอ้โห นิ่มๆเลยครับ ไม่ต้องทำเหี้ยเลยครับ ไอสัตว์โกแม่งโง่ขนาดหนักครับ ดูใหม่ครับ ลูกนิ่มๆครับ ยังโง่เสือครับ ดูครับ เบาๆครับ เห็นไหม ไหล ยืนมองบอลครับ อย่างนี้ต้องให้ชื่อทีม ยืนมองบอลนะครับ ชื่อทีมยืนมองบอลนะครับ แม่งโง่ดักดานนะครับ ไม่เป็นไรครับ <laughs> เราก็โง่ไม่แพ้มันนะครับ นี่ปิดทางครับ ปิดทาง ไอ้ควายปิดทาง ไปครับ ไปครับ ส่งไม่ฟังครับ ส่งไม่ฟัง ไม่ใช่ยิงไอ้ควาย โอ้โห แม่ง ไอ้ทีนี้ก็ทีมนี้ต้องตั้งชื่อว่าโง่ดักดานนะครับ คนเล่นไม่ได้กากครับ ผู้เล่นกากครับ ดูครับ ดูใหม่ โอ้โห กันได้ครับ ซ้ำครับ ซ้ำ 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 โอ้โห ซ้ำอีก ซ้ำอีก ไอ้สัตว์ ไม่ซ้ำวะ ดูครับ สีเขียวครับ สีเขียว กดที่อะไรใช้ อ๋อ กดครับ มีตุ้ม โอ้โห ชนเสาครับ ทิ้งท้ายแล้ว โอ้โห เข้าไปแล้วครับ 3-0 ครับ โอ้โห รวดเร็ว รวดเร็วทันใจนะครับ confirm ฮะ ดู replay ครับ เตะแบบเป้ง โอ้โห โอ้โห ตอนแรกมันยังไม่เข้าครับ มันชนเสาเนี่ย ไปครับไปครับ ยืนมองบอลครับยืนมองบอล ทีมโง่ดักดานครับเจอกับทีมยืนมองบอลครับครับลบลบลบยิงครับยิงยิงไอสัตว์ยิงไปใหญ่เนี่ยโอ้โหแม่งโง่ดักดานสมชื่อทีมเลย ยืน มองบอล FC โง่ดักดาน FC นะครับโอ้ไปแล้วครับ ล็อกหลบครับล็อกหลบฮุบฟุบฟุบ ไปครับ ไปเยี่ยงโอ้โหเข้าไปแล้วครับ โอ้ย ยืนมองบอลครับ ไล่กันเตะตูดไปครับเตะตูดครับแล้วตูดกันนะอ้าวเสียตูดให้มาแล้วอ้าวเอาไปอีกครับ ปีนปีน แหวะ ตูมโก 4-0แล้ว ดูนะครับ ปีนปีนแหวะ ปีนปีนแหวะ เอาละเอา เอ้ย ปีนปีนแหวะปีนปีนแหวะโอ้โห 5-0แล้ว อะไรมันจะช่างกากนี้ครับ ต้องคำนัดกูนี่ แฟบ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  แฟบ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 ครับเขียนตัวกันครับ แฟบให้กันครับโอ้โห ทีมนี้แม่งสุดยอดปีนปีนแหวะ ปีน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 ลบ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 ไปปีนปีนแหวะ ปีนปีนแหวะเอื้อไกลละไป เฮ้ย ไอ้เหี้ยเกลือ บอล คุณบ้านคุณเคยเจอบอลแบบนี้ไหมครับ มีที่นี่ทีครับ Lego แม่งยิงไปแล้วมีไซส์นะครับนี่เดี๋ยวดูผมจะทำให้ดูครับ เฮ้ยห้อง เดี๋ยวไปอู้แหวะไกลละไป เอาละฟักโลด้า ครับ ฟักโลด้าฟักโล ด้าโอ้โห ข้ามหัวไปครับ ข้ามหัวยืนมองบอลครับ เนี่ยครับ ดูครับดูไหมครับ ฟักโลด้าฟักโล ด้าโอ้โห ปัดเข้าโกตัวเองครับโง่ดักดาน 6-0 แล้ว โง่ไม่มีทิฏฐิครับ ยืนมองบอลครับโอ้ยส่งบอลให้มันทำไมอีก แล้วครับโง่ดักดานแล้ว ต้องเปลี่ยน ชื่อเป็นแก๊งสเปอร์นะครับ ไอ้สองแล้ววิ่งเข้าไปไอ้สองแหวะ เฮ้ยเฮ้ยเนาะเนาะเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา เฮ้ยนั่นแหละครับเอ้า half time โอ้ไม่นานมากการเก็บจรวดโชว์พาวสักหน่อยครับแบบ เตะจาก ฝั่งโกเราไปอีกโกนึงแบบเข้าประตู อ๋อ enter ครับ การ control พูดถึงการ control ตัวละครนะครับก็ซ้ายขวาลูกศรนะครับ การกดชิปก็คือการวิ่งเร็วนะครับ คือการวิ่ง ถ้าจะกดออกก็กด ชิปอีกทีนะครับ กดแค่ครั้งเดียวนะครับ ไอชิปเนี่ย ดูครับ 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 นี่เป็นไงครับ เคยเจอไหมครับ เคยเจอไหมครับลูกแบบเนี้ย เป็นไงครับ งงกันดีครับ ดูนะครับ ดูใหม่ ยืนหน้าหงอยครับ หน้าเหมือนตูดมากเลยครับ เคยเจอไหมรูปแบบเนี้ย ยิงแบบไม่เอาปัดกลับไปแล้ว แม่งมีย้อนกลับมาครับ โอ้โหเขาโกง <laughs> มึงดูครับ มึงดู <laughs> ดูแม่งเลยครับ ยืนงงครับ ยืนงงเลยครับ ดูครับ นี่เตะกลับไปแล้วแมวย้อนกลับมาครับ โกยืนงงครับ ยืนงงครับ ลูกนี้แม่งโคตรสวยเลยครับ โคตรชอบจรวดเลยครับ ดูใหม่ครับ เตะครับ นี่เตะกลับไปครับแมวดูโกครับ ดูหน้าโก งงครับ หน้า <laughs> ลองย้อนกลับไปดูครับ <laughs> หน้าโกอย่างงงอะครับ โอ้โห หาครับ ลูกนี้ใช้ได้ครับ สวยครับ ไปครับ ไป ไป วิ่งมือวิ่งไม่ โอ้เก็บจะ ไม่ใช่จรวดนี่หว่า นะครับ ว้าฮ่า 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 เลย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  เกมนี้ไม่มีออกนะครับ โอ้โห แม่งโคตรเทพเลย ดูว่า ไกลละไป เร็วๆเข้ามาซ้ำดิ เฮ้ยเจอจรวด เฮ้ยเลยเลยเลยเป้าหมายวิ่ง วิ่ง ดูครับ เดี๋ยวโอ้เอ้า ไอ้ควายยืนบัง ทีมกูแม่ง โอ้โห โง่ดักดาน สมชื่อครับ เฮ้ยซุปเมตรเนตนี่เตะกลับไปครับ เตะแบบเชี่ยอะไรไม่รู้ครับ โง่ดักดานจริงๆครับ สมชื่อทีม ไอ้นั่นก็ยืนมองบอลครับ แม่งวิ่งโคตรเฉยครับ ไอ้เชี่ย กูอุตส่าห์วิ่งมาวิ่งตัดหน้ากู หมายความว่าไงวะ มันไส้ดูครับ ยิงโกเข้า ยิงเข้าโกตัวเองครับ โอ้ไม่ไทย แม่งไม่เข้าครับ เฮ้ย ตัวเชี่ยวิ่งมา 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 สกัดบอลไว้ครับ เอ้ย มันจะเข้าโกลแล้วเตะไหมครับ นั่นแหละ บึ้มไหมครับ ฟึบ รับครับ เอกิโม เอกิโม ทำไงครับ ล็อกหลบครับ ฟิง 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 ปีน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 ตัวโอ้โห ปัดได้ครับ ปัดออกด้วย วิ่ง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  แล้ววิ่ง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 แหวะเลยครับ เลยเลย เอาไปไหนครับ ไปไหนครับ ออกนอกสนามเลยครับ ไปไหนครับ กลับเข้ามาในสนามต่อ ปีนปีนแหวะ ปีนปีนเอ้ย เกมนี้มันเสียอย่างครับมันออกไม่ได้ครับ ดูครับปีนปีน อ้าวเฮ้ย อย่าค้าง อย่าเพิ่งค้างโอเคครับโอ้ยแหลก อย่าเพิ่งแหลกลูก ขออภัยนะครับตะกี้ ไม่ใช่ตัดไปนะครับพอดีกดพลาดไอตอนลูกพ่อเนี่ยครับกดพลาดไปโดน F9 ครับ ถ่ายแฟบอยู่แม่งหลุดเลยครับไม่เป็นไรครับ เห็นไหมครับ คะแนนเรา แม่งโคตรสุดยอดเลยครับ ชนะครับ 7-0 ครับ เราก็ไม่มีอะไรจะ cast แล้วครับ การ cast เกม Lego football Mania ก็ต้องขอจบการ cast เกมเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกัน คลิปต่อไป โอเค